นิยายเสียง เรื่องเมื่อซากุระบานที่บางกอก ตอนพ่อดอกไม้ เมื่อพวกเขามาถึงหน้าบ้านไม้หลังหนึ่งในค่ายหมอซากุรุตะโกนเรียกขึ้น ป้าแดงครับ เสียงของเขาดังก้องในความเงียบของยามค่ำคืน ไม่ช้าหญิงวัยกลางคนก็โผล่หน้าออกมาจากหน้าต่างบ้านใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยความสงสัยและแปลกใจ อ้าวพ่อดอกไม้ พาสาวที่ไหนมา ป้าแดงพูดด้วยน้ำเสียงกึ่งหยอกล้อและอยากรู้ ป้าพอจะมีห้องว่างไหมครับพอดีลูกพี่ลูกน้องของผมเพิ่งมาจากต่างจังหวัดไม่มีที่พัก หมอซากุรุพูดพลางหันไปยิ้มให้ป้าแดง เมธาวีรู้สึกตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เมื่อไหร่กันที่เธอกลายเป็นญาติของเขา เธอหันไปมองเขาด้วยความสับสน แต่เขายิ้มอย่างมีเลสไนและกระซิบเบาๆยอมเป็นญาติผมไปก่อนนะป้าแกใจดี คืนนี้ดึกมากแล้ว พักที่นี่ก่อนพรุ่งนี้ผมมารับ เมธาวีรู้สึกโล่งใจขึ้นมาบ้าง แม้จะยังมีคำถามมากมายในใจ แต่เธอก็พยักหน้าตกลง ยอมให้หมอซากุรุช่วยเหลือเธอในสถานการณ์นี้ งั้นผมกลับนะครับป้า หมอซากุรุพูดพลางหันกลับไปหาป้าแดงที่ยังคงยืนอยู่ที่หน้าต่าง แล้วเมื่อไหร่ป้าจะเรียกชื่อผมถูก ผมชื่อซากุรุนะครับ ป้าแดงทำหน้าตาไม่สนใจพลางโบกมือแบบเบื่อหน่าย เรียกพ่อดอกไม้ง่ายดี ชื่อญี่ปุ่นมันไม่เข้าปากหรอก หมอซากุรุหัวเราะเบาๆกับท่าทางของป้าแดง ก่อนที่ป้าจะเอ่ยถามขึ้นมาอ้อพ่อดอกไม้ กินข้าวหรือยัง กินแล้วครับ เขาตอบพร้อมกับยิ้มให้อย่างเป็นมิตร จากนั้นหมอซากุรุหันมาทางเมธาวี เขาโบกมือให้เธอเป็นเชิงลาก่อนจะเดินจากไปในความมืด